สวัสดีค่ะ แอดวานนะคะ episode นี้แอดวานจะมาเล่าอาณาจักรวิญญาณตอนที่ สิบเก้า ค่ะ ก็ถึงตอนที่เหลียนโหลนะคะ มาช่วยอี้หยวนที่ยังถูกขังอยู่ในคุก อี้หยวนก็ถามว่าทำไมถึงได้มีกลิ่นอายมารมากมายขนาดนี้ เหลียนโหลก็ได้เอาโอสถชำระมารมาให้อี้หยวนใช้ คือมันสามารถจะป้องกันกลิ่นอายมารได้ในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น นางก็บอกว่าเนี่ยให้ออกไปจากที่นี่กันก่อน เดินไปค่อยคุยกันไป นางจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ภาพตัดมาทางด้าน กงหมู่ซานนะคะ เป็นปู่ของพระเอกค่ะท่านนี้ กับฮั่วเทียนจงที่มองเห็นภาพฉินเลี่ย อี้ฉือ แล้วก็ธิดาซ่ง หล่นลงไปในทางเชื่อมใต้พิภพนะคะ จากกระจกเทพคือกระจกเทพก็เหมือนเอาไว้ส่องดูความเป็นไปของหลานชายตัวเองค่ะ หลานชายตัวเองก็ชื่อเดิมคือกงมู่เลี่ยนะคะ ตอนนี้เป็นฉินเลี่ยนั่นเอง ฮั่วเทียนจงก็บอกว่า เจ็ดร้อย ปีก่อนเนี่ยเป็นกงมู่ซานนี่แหละที่มัวแต่อมพนำไม่ยอมบอกว่าเพราะอะไรถึงไม่ให้แตะต้องสำนักยุทโธปกรณ์ แล้วก็ดูว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นยอดคนที่ทุกคนกล่าวถึงนั้นนะคะ เมื่อ เจ็ดร้อย ปีก่อนก็คือปู่ของพระเอกนี่เองค่ะ ทีนี้ค่ะท่านปู่ก็เลยบอกว่าตอนนั้นยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะต้องบอกใคร ฮั่วเทียนจงก็บอกบอกว่างั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วสินะ ท่านปู่ของพระเอกก็พูดขึ้นว่าใช่แล้วไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ให้หลานชายคนดีของเขาไปถอนเสาวิญญาณอักขระนั้นหรอก แล้วทั้งสองค่ะก็เห็นภาพของหลิงอี้ฉือที่ล่องลอยอยู่ในทางเชื่อมใต้พิภพ นางมีดวงตาและผมที่เปลี่ยนเป็นสีม่วง ฮัวเทียนจงพูดขึ้นว่าตอนนี้เขาเข้าใจที่กงมู่ซานว่าแล้วกงมู่ซานก็พูดขึ้นว่าเนี่ยเขาสัมผัสได้ว่าเผ่าเทพจะต้องกลับมามีอำนาจอีกครั้ง เมื่อนั้นอาณาจักรวิญญาณจะกลายเป็นสนามรบ ในเมื่อถึงเวลาแล้วถ้าไม่รีบจัดการเกรงว่าจะไม่ทันท่วงที ฮั่วเทียนจงจึงพูดขึ้นว่าแต่ว่าท่านทำแบบนี้มันอันตรายมากนะ พี่ชายต่อให้ท่านฉลาดมากแค่ไหนก็ใช่ว่าจะวางแผนรัดกุมได้อย่างไม่ผิดพลาด ยากรับรองได้ว่าจะไม่เกิดเรื่องเหนือความคาดหมาย กงมู่ซานก็บอกว่าทำอะไรก็มักมีเรื่องเหนือความคาดหมายเสมอ ขอแค่บรรลุเป้าหมายที่สำคัญที่สุดได้ก็พอแล้ว ฮัวเทียนจงจึงกล่าวขึ้นว่า หลานชายสุดที่รักของเจ้าตกลงไปในโลกใต้พิภพแล้ว เจ้าไม่กลัวว่าเขาจะถูกสัตว์ใต้พิภพกินเอาหรือท่านปู่ก็ตอบว่าตกได้ดี จากนั้นเขาก็เสกค่ะ เสกหมั่งวางนะคะ เป็นงูดำยักษ์หรือมังกรนะคะ คือดูคล้ายๆกับกับงูดำยักษ์ค่ะ แต่ว่าแอดว่าน่าจะเป็นมังกรมากกว่านะคะ แล้วก็ส่งออกไป หมางวางก็ได้กลายเป็นร่างค่ะ คือกลายร่างเป็นตาข่ายวิญญาณไปรองรับตัวฉินเลี่ยเอาไว้ไม่ให้ตกลงไปค่ะ แล้วก็ได้แทรกซึมเข้าไปในตัวของฉินเลี่ย เหมือนกับเป็นรอยสักอยู่ติดอยู่บนตัวนะคะ นี่ภาพก็ตัดมาค่ะ ก็คือมาที่เกาอี้ เมื่อกลิ่นอายมารออกมาจากใต้พิภพมากมายขนาดนี้ก็ทำให้เกาอี้ที่โดนจับขังอยู่ ได้รับไอมารจนสามารถฟื้นพลังขึ้นมาได้ และเรียกเอาแหวนเผ่ามารกลับมาค่ะ ที่ธิดาซ่งเคยยึดเก็บไว้กับตัว ตอนนี้แหวนเผ่ามารได้ลอยกลับมาหาเกาอี้เรียบร้อยแล้ว ภาพตัดมาทางด้านซงซือหยวนบ้างนะคะ คนของภาคีนินสวรรค์ ซงซือหยวนมาที่สำนักยุทโธปกรณ์ อิงชิงหรานก็บอกว่าเขาต้องการพบประมุขซง หลังจากนั้นทั้งหมดก็ได้มาอยู่ที่วังหลิงเย่ วังหลิงเย่ก็คืออยู่ในภาคีนินสวรรค์นะคะ พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยทีเดียวก็มีประมุขซ่ง ชิงอิงหลาน หลางเสียเศร้าหยาง ขาดก็แต่ประมุขเฉียอี้ที่มาทีหลังค่ะเมื่อเฉียอี้มาถึงเขาก็ทำท่าทีว่าขออภัยที่มาช้า และคุกเข่าขอโทษทุกคน และขอให้ประมุขซ่งลงโทษเขาที่ทำให้ทางเชื่อมใต้พิภพเปิดออก และเผ่ามารกำลังจะออกมามากมายแล้ว ประมุขซ่งกล่าวว่าที่แท้ที่ยอดคนเคยสั่งห้ามแตะต้องสำนักยุทโธปกรณ์ ก็ด้วยเหตุนี้นี่เอง เขาไม่เคยรู้มาก่อน และไม่รู้เรื่องที่ห้าสำนักใหญ่จะยกทัพไปสำนักยุทโธปกรณ์หลางเสียก็ขานขึ้นว่าท่านไม่รู้จริงๆหรือ อิงชิงหลานก็บอกว่าเวลานี้ทางเชื่อมใต้พิภพเปิดออกไม่ใช่แค่สำนักยุทโธปกรณ์เท่านั้นที่เดือดร้อน แต่รวมถึงดินแดนคลื่นสีชาติทั้งหมด เพราะฉะนั้นให้ยุติเรื่องบาดหมางทั้งหมดไว้ก่อนเพื่อร่วมมือกัน ประมุขซ่งก็เรียกอิงชิงหลานว่าเจ้าสำนักอิง แม้เจ้าสำนักอิงจะบอกว่าตอนนี้ตำแหน่งเจ้าสำนักนั้นยังเป็นของฉินเลี่ยไปแล้วก็ตามแต่ตอนนี้ฉินเลี่ยตกลงไปใต้พิภพไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไร แต่ประมุขซ่งก็กล่าวขึ้นว่าสำหรับเขาแล้วสำนักยุทโธปกรณ์เขาก็นับถืออิงชิงหรานเป็นเจ้าสำนักอยู่ แล้วหันไปทางประมุขเชี่ยที่ยังคงคุกเข่าอยู่ อิงชิงหรานเลยไปบอกให้เขาลุกขึ้นมา เรื่องมันแล้วก็ให้มันแล้วไปเถอะ ประมุขเชี่ยก็เล่นละครก็บอกว่าสำนักอิงใจกว้างดังมหาสมุทรเขาขอคารวะ อิงชิงหลานก็ตอบว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือต่างคนต่างใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะคู่นี้ จากนั้นประมุขซ่งก็หารือกับอิงชิงหรานว่าทางนี้ทางเชื่อมต่อคือตอนนี้ทางเชื่อมต่อใต้พิภพเปิดออกแล้วอย่าว่าแต่เผ่ามารจะออกมามากมายเลยที่วิกฤตที่สุดก็คือกลิ่นอายมารที่แพร่กระจายไปทั่วอิงชิงหรานมีวิธีรับมือหรือไม่ อิงชิงหรานก็สั่งให้ศิษย์ในสำนักนำเอาโอสถชำระมารออกมา แล้วบอกวิธีใช้ว่าให้หลอมละลายดูดซับเข้ากระหม่อม จะช่วยป้องกันกลิ่นอายมารได้ชั่วเวลาหนึ่ง และขอให้ทุกคนช่วยกันปลูกหญ้า สรรพร้าหอมชำระมารไว้ให้ทั่วภูเขาเปลวเพลิง จะได้กำจัดกลิ่นอายมารได้ และพวกสัตว์มารที่ขึ้นมา พร้อมกันก็ต้องคอยกำจัดให้สิ้นซากประมุขทรงได้ยินก็กล่าวขึ้นว่าเจ้าสำนักอิงรอบคอบดี ภาคีนินสวรรค์และวิหารปาจี ยินดีที่จะช่วยเหลือภัยครั้งนี้เต็มที่ แต่ว่าแล้วหลางเสียก็แทรกขึ้นมาว่าท่านจะถามว่าสำนักยุทโธปกรณ์มีของวิเศษอะไรให้พวกท่านบ้างใช่หรือไม่ หลางเสียก็บอกว่ามีก็คือใต้ซือโม่ไห่ที่เป็นอาวุธวิเศษ แต่ตอนนี้เขาเสียภรรยาไปเพราะพวกท่านเป็นคนฆ่าประมุขทรงถามว่าใครเป็นคนฆ่า แต่อิงชิงหลานก็บอกให้หลางเสีย ยุติเรื่องราวนี้ไว้ก่อนไม่ให้สืบสาว หลางเสียทำหน้าไม่พอใจแต่ก็ต้องยอมเลิกราตามที่อิงชิงหลานบอก อิงชิงหลานบอกอีกว่าธิดาซ่งกลับไปที่สำนักยุทโธปกรณ์อีก แถมตอนนี้ยังตกลงไปในทางเชื่อมใต้พิภพ ประมุขซ่งมีวิธีช่วยเหลือนางหรือไม่อย่างไร ภาพก็ตัดไปที่ธิดาซ่งเลยนะคะ ที่ตกลงไปในใต้พิภพค่ะ ตอนนี้ไปที่ป่านะคะ เป็นลักษณะเป็นป่าใต้พิภพ นางก็ตามหาก็คือตะโกนเรียกชินเลี่ยค่ะ แล้วก็พบเข้านะคะ ก็คือคุณเซิน คุณเซินคือเผ่ามารเขาค่ะ และลูกน้องอีกจำนวนมาก เผ่ามารเขามีพลังระดับบรรลุเมื่อเทียบกับเผ่ามนุษย์ ระหว่างที่ธิดาซ่งได้ต่อสู้กับเผ่ามารเขานางก็ตกลงไปในภวังค์นึกย้อนไปถึงตอนที่เป็นวัยเด็กที่เคยต่อสู้กับเผ่ามาร แล้วพ่อนางก็ถามว่าที่ทางต่อสู้เพื่ออะไร เพื่อเกียรติยศแห่งภาคีนินสวรรค์หรือเพื่อดินแดนขึ้นสีชาติ ธิดาซ่งก็ตอบว่าเพื่อกงมู่เลี่ย แล้วนางก็หลุดจากภวังค์บอกว่าเป็นอาวุธที่ร้ายกาจมาก สามารถช่วงชิงจิตวิญญาณได้เหมือนพูดกลืนวิญญาณ แล้วฉินเลี่ยก็ตามมาเจอพอดีก็ใช้พลังสารถะแห่งน้ำแข็งยะเยือกทำให้พวกมารกลายเป็นน้ำแข็งไปหมด หลังจากนั้นฉินเลี่ยก็ได้ถามธิดาซ่งว่าเจออี้ฉือหรือเปล่าเขาพัดหลงกับนางธิดาซ่งก็ตอบว่านางไม่เจอเลยฉินเลี่ยเห็นธิดาซ่งมีรอยแผลจากการต่อสู้กับมารก่อนหน้านี้เขาถามว่าเจ้าบาดเจ็บหรือธิดาซ่งก็บอกว่าข้าไม่เป็นอะไรฉินเลี่ยจึงกล่าวขึ้นว่าเป็นธิดาเทพแล้วยังไงบาดเจ็บไม่ได้อย่างนั้นหรือแล้วก็ว่าเวลานี้เรามาตกระกำลำบากอยู่ที่นี่ส่วนข้างบนก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเจ้าไม่ต้องมาวางท่าเป็นเทพธิดาอยู่หรอก ทางด้านอี้ฉือบ้างนะคะที่อยู่ในป่าใต้พิภพเช่นกันได้ยินเสียงฉินเลี่ยเรียกชื่อนางค่ะนางก็ดีใจแล้วก็ตามเสียงนั้นไปนางเห็นฉินเลี่ยเดินเข้ามาหานางแล้วเขาก็เดินทะลุผ่านตัวนางไปฉินเลี่ยมองไม่เห็นร่างของอี้ฉือฉินเลี่ยถามธิดาซ่งว่าตามเขามาอีกทำไมธิดาซ่งก็บอกว่าเจ้าจะไปตามหาอี้ฉือที่ไหนใต้พิภพกว้างใหญ่พอๆกับคลื่นสีชาติแล้วฉินเลี่ยก็โมโหบอกว่าทำไมเวลาแบบนี้ทีไรเขากลับปกป้องอี้ฉือไม่ได้เลยอี้ฉือที่อยู่ด้วยตรงนั้นแต่ทั้งสองคนมองไม่เห็นร่างนางนางบอกกับฉินเลี่ยว่าอย่าโทษตัวเองฉินเลี่ยก็มีท่าทีโมโหที่ตัวเองปกป้องอี้ฉือไม่ได้เขาก็เอะอะโวยวายใหญ่เลยค่ะจนธิดาเชี่ยก็บอกให้เขาคุมสติถ้าตอนนี้อี้ฉืออยู่ในมือเผ่ามารจะทำอย่างไรแล้วก็บอกว่านางมีทางให้เขาเลือกสองทางคือหนึ่งให้เขาเข้มแข็งและหาทางบุกออกไปด้วยกันสองคือนางจะฆ่าเขาให้ตายจะได้ไม่มาโวยวายเสียงดังล่อให้เผ่ามารออกมาอีกแล้วนางก็เสกดาบออกมาชินเลี่ยเห็นรอยแผลของธิดาซ่งที่เลือดออกมาเป็นสีม่วงก็ถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น นางจึงพูดขึ้นว่าก็เป็นเพราะว่ากลิ่นอายมารเนี่ยผู้ฝึกบำเพ็ญขั้นบรรลุแล้วสามารถต่อต้านกลิ่นอายมารได้แต่ถ้าได้รับบาดเจ็บก็จะทำให้พลังสลายไปชินเลี่ยจึงกล่าวขึ้นว่าก่อนหน้านี้คือตอนที่ตกลงมาจากทางเชื่อมนางเอาโอสถชำระมารที่ต้านกลิ่นอายมารให้เขาไปแล้วดังนั้นเขาจะหาทางออกไปจากที่นี่ก่อนธิดาทรงก็บอกว่าเจ้าไม่ตามหาอี้ฉือแล้วหรือชินเลี่ยก็บอกว่าเจ้าบาดเจ็บแบบนี้แล้วจะต้านอายมารได้นานแค่ไหนเขาจะพานางออกไปก่อนแล้วธิดาทรงก็เสกผลึกละลึกออกมาบอกว่ามันรวบรวมความทรงจำของเผ่ามารเขาที่ศึกทะเลหมอกอินทนินเจ้าสามารถหาทิศทางที่ไปยังทะเลหมอกอินทนินผ่านผนึกนี้ได้ ชินเลี่ยถามว่าทำไมเป็นข้าไม่เป็นเจ้าล่ะธิดาซ่งก็บอกว่าตอนที่ดูดซับผลึกระลึกจำเป็นต้องไปถึงระดับขั้นเทวะไร้ตัวตนผนึกสัมผัสทั้งห้าไม่พูดไม่ขยับหากข้าดูดซับเจ้าคุ้มกันหากเผ่ามารบุกมาเราสองคนก็ยากที่จะพ้นเคราะห์แม้ข้าจะถูกกลิ่นอายมารใต้พิภพแต่ก็ยังมีฝีมือสูงกว่าเจ้าอยู่ดีดังนั้นข้าเป็นคนคุ้มกันเหมาะที่สุดแล้วฉินเลี่ยก็รับผึกระลึกไปแล้วให้ธิดาซ่งนะคะหาทางออกกันค่ะก็คือไปด้วยกันนะคะหาทางออกอีฉือที่มองอยู่นางก็พูดกับตัวเองว่าเจ้าบอกว่าข้าสู้เจ้าไม่ได้นั้นคงจะเป็นจริงเจ้าสามารถช่วยฉินเลี่ยทะลวงขั้นได้อย่างง่ายดายหมายถึงธิดาซ่งนะคะแล้วก็บอกว่าฉินเลี่ยคงเป็นนางที่สามารถพาเจ้าไปสู่ที่สูงที่สุดที่ไกลที่สุดได้ ฉินเลี่ยชะงักจนธิดาซ่งถามว่ามีอะไร ฉินเลี่ยก็จึงพูดว่าเขารู้สึกว่าเหมือนมีคนอยู่ข้างๆเขา เหมือนอี้ชื้อกำลังพูดกับเขาอยู่ ธิดาเชี่ยจึงกล่าวขึ้นว่าหากมีวาสนาก็คงจะได้พบกัน แต่หากไร้วาสนาก็คงไร้วาสนาแล้ว อี้ชื้อก็ร้องเรียกฉินเลี่ยให้รอนางก่อน เมื่ออี้ฉือฟื้นขึ้นมาในที่แห่งหนึ่งก็มีผู้หนึ่งนั่งอยู่ใกล้นาง อี้ฉือถามว่าท่านเป็นใคร ผู้นั้นก็ตอบว่าข้าชื่อเจ้าซี ก็คือเจ้าซีคนนี้น่าจะเป็นเผ่ามารนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำร้ายนางค่ะ ช่วยเหลือนางไว้อีกต่างหาก เจ้าซีพูดขึ้นว่าเมื่อกี้นี้อี้ฉือฝันไป อี้ฉือฝันอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่ว่าข้าตายไปแล้วหรือเจ้าซีก็พูดขึ้นว่าเป็นเพราะผลึกพูดนิมิตที่มีอยู่เต็มไปหมดที่นี่ไม่เหมือนโลกที่นางเคยอยู่ ที่นี่คือหุบเขาพูดนิมิต เมื่อหมดสติไปด้วยพลังของผลึกพูดนิมิต ถ้าคนรักของนางเรียกชื่อนางก็จะทำให้นางได้อยู่ใกล้ๆเขา อาจจะไปเพียงแค่จิต พวกฉินเลี่ยเลยไม่เห็นอี้ฉือนั่นเอง สิ่งที่อี้ฉือเห็นก็เป็นความจริงทั้งหมดเพียงแต่เป็นภาพจากผลึกพูดนิมิตที่ฉายมาให้นางเห็นเท่านั้น ร่างกายของนางยังคงนอนอยู่ที่นี่ตลอด อีฉือก็ถามว่าพวกเขาไปแล้ว นางอยากไล่ตามไปเท่าไหร่ก็ตามไม่ทัน ทำอย่างไรดี เจ้าซีก็บอกว่าพวกเขางั้นหรือ ไม่ใช่เขา อี้ฉือบอกว่านางธิดาซ่งดีกับฉินเลี่ยมาก นางไม่ยอมฆ่าเขา เจ้าซีบอกว่าอี้ฉือโดนแย่งคนรักงั้นหรือ อี้ฉือบอกว่าความจริงนางอาจจะเป็นคนนอกมาตั้งแต่แรกก็ได้เจ้าซีจึงกล่าวขึ้นว่าหากเจ้าชอบเขาเจ้าก็ไล่ตามเขาสิ อย่ายอมแพ้ หากเจ้ารักเขาก็ลองปล่อยมือ ไม่อย่างนั้นเจ้าก็จะเจ็บมาก แล้วบอกต่ออีกว่าเจ้าคงคิดไม่ถึงสินะว่าเผ่าศักดิ์สิทธิ์ของเราก็เข้าใจความรักเช่นกัน อี้ฉือถามว่าเจ้าเป็นเผ่าใต้พิภพหรือ เจ้าซีบอกว่าไม่ต้องห่วงข้าไม่ทำร้ายเจ้า ไม่อย่างนั้นคงไม่ช่วยเจ้าไว้จากนั้นภาพก็ย้อนไปตอนที่เจ้าซีเจออี้ฉือนอนสลบอยู่นะคะ คือเธอก็ช่วยนางกลับมาที่บ้านตัวเองค่ะ กลับมาที่ปัจจุบันนะคะ อี้ฉือก็มองไปรอบๆแล้วก็ถามเจ้าซีว่าที่นี่เป็นบ้านเจ้าหรือ เจ้าซีก็ทำท่าอายๆบอกว่าใช่แม้ว่ามันจะดูซอมซ่อไปหน่อยก็ตาม แล้วชี้ไปที่เถาทองคำเศษไม้ก้อนหนึ่ง เจ้าซีบอกว่ามันมีเยอะมากในป่าแถวนี้ แต่ว่าพวกสัตว์ผู้ชอบเอาไปทำรังกันหมด เขาว่าเดี๋ยวจะไปหามาทำเตียงให้นางได้นอนละกัน อีฉือก็จึงกล่าวขึ้นว่านางพอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเผ่ามารถึงได้พยายามบุกขึ้นไปข้างบนให้ได้ แล้วก็บอกว่าพวกเจ้าก็สามารถที่จะอยู่กับมนุษย์ได้อย่างปองดองได้นี่ ทำไมต้องห้ำหั่นกัน เจ้าซีก็พูดขึ้นว่าก็เผ่ามนุษย์อย่างพวกเจ้า แล้วเขาก็หยุดไม่พูดอะไรต่อ อี้ฉือเดินเข้าไปจับสิ่งหนึ่ง เจ้าซีบอกว่านั่นคือผลึกนินการเป็นสมบัติของโลกใต้พิภพของเรา คนรุ่นก่อนบอกไว้ว่าเมื่อก่อนนี้มีผลึกนินการเต็มไปหมด ส่องสว่างจนโลกใต้พิภพสว่างไสวไปหมด แต่ตอนหลังเมื่อเกิดสงครามบ่อยขึ้น ผู้แข็งแกร่งใช้ผลึกนินการมากไป ทำให้เหลือน้อยลง ทำให้โลกใต้พิภพมืดลงเป็นกลางคืนตลอดเวลา ไม่เห็นตะวันอีกแล้ว อี้ฉือก็ขอบคุณเจ้าซีที่ช่วยนางไว้ค่ะ เจ้าซีถามว่าเจ้าเป็นเผ่ามนุษย์จริงหรือ ทำไมถึงได้มีดวงตาและผมเป็นสีม่วง หรือว่าเจ้าป่วยหรือ อี้ฉือไม่รู้ตัวมาก่อนจึงได้ไปส่องที่กระจกบานหนึ่ง แล้วพูดขึ้นว่านางก็ไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะปนเปื้อนกลิ่นอายใต้ภพมารหรือเปล่า เจ้าซีจึงพูดว่าเขาเคยเห็นเผ่ามนุษย์ที่โดนกลิ่นอายมาร ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เจ้าซีจึงพูดว่านางดูอิดโรยมากให้พักผ่อนก่อนเถอะ เขาจะไปรับเบิกน้ำมาให้นาง แล้วถามว่าเขาเคยได้ยินว่าเผ่ามนุษย์สามารถใช้น้ำล้างหน้าล้างตัวได้จริงไหม สำหรับที่นี่น้ำมีค่ามาก จะเบิกได้แค่วันละแก้ว เขาจะไปเอามาให้ แล้วก็บอกนางว่าอย่าไปไหนส่งเดช แล้วเจ้าซีก็ออกไปค่ะอีฉือก็ได้ใช้พลังสะกดกลิ่นอายมารเอาไว้ ทำให้ผมและตาของนางกลับมาเป็นสีดำเหมือนเดิม ภาพตัดมาทางด้านซงซือหยวนบ้าง ได้มารายงานสถานการณ์ให้ประมุขซ่งฟังว่าทางเชื่อมเปิดนานแล้วแต่เผ่ามารยังไม่มีการออกมา เกรงว่าจะเป็นการไม่ดี ประมุขซ่งก็บอกว่าคลื่นลมสงบก่อนพายุจะมาซงซือหยวนพูดอีกว่ามีสัตว์ใต้พิภพและกลิ่นอายมารที่ออกมามากมาย เชื่อว่านี่คงเป็นความต้องการของเผ่ามาร และพวกเขาน่าจะกำลังจัดทัพใหญ่เพื่อให้บุกขึ้นมาอย่างแน่นอน แล้วก็บอกว่าสัตว์พูดนับวันยิ่งแข็งแกร่งและมีหลายตัวที่หลบหนีออกไปได้ เขาสั่งให้ศิษย์ฝีมือดีหลายคนตามตัวไปจัดมาให้ได้ ซึ่งเขาทำโดยพระการขอให้ประมุขซ่งลงโทษด้วยแต่ประมุขซ่งก็ไม่ได้โกรธอะไรและบอกว่าเนี่ยเป็นเขาเองที่สั่งให้ห้าสำนักโจมตีสำนักยุทโธปกรณ์จนเกิดเรื่องราวแบบนี้ และในตอนนี้ก็ยังต้องพึ่งพาพวกสำนักยุทธอีกด้วย ซงซือหยวนก็กล่าวขึ้นว่าเป็นเพราะเซี่ยอี้ที่ก่อเรื่องประมุขซ่งก็บอกว่าต่อให้ประมุขเซี่ยไม่ลงมือก่อนอย่างไรแล้ว เขาก็ตั้งใจจะลงมือเองเช่นกันซงซือหยวนจึงพูดต่อว่าเป็นเพราะยอดคนในตอนนั้นที่ไม่ยอมบอกให้ชัดเจน ไม่อย่างนั้นพวกเราก็คงไม่ไปโจมตีสำนักยุทธ แถมยังจะช่วยปกป้องด้วยซ้ำ ประมุขซ่งกล่าวขึ้นว่าความประสงค์ของยอดคนไม่มีใครรู้ได้ แล้วอี้หยวนก็มาขอพบท่านประมุขซ่ง ประมุขซ่งจึงบอกให้ซงซือหยวนไปจัดการเรื่องนั้นให้เรียบร้อย ทางด้านอี้หยวนที่ประมุขซ่งเลือกให้เขาเป็นคนประสานงานระหว่างภาคีนินสวรรค์กับสำนักยุทโธปกรณ์ก็ได้มารายงานว่าคนที่โดนกลิ่นอายมารได้ถูกนำตัวไปที่คลังสินค้าด้านตะวันตกและมีคนของสำนักยุทธกับเขาอิ่นเซียวเดินทางมารักษาให้แล้วส่วนที่เมืองยุทโธปกรณ์ได้ถูกทำให้เป็นเมืองเปล่าเพื่อให้เป็นค่ายทหารชั่วคราวให้สิทธิ์ของกลุ่มอิทธิพลต่างๆเข้าพักสิทธิ์ของกลุ่มอิทธิพลที่เหลือเช่นสำนักจันทราวาลีหอเพลิงสีชาติเขาอูฐขาวต่างก็ส่งศิษย์ฝีมือดีเดินทางทั้งวันทั้งคืนมาที่นี่ประมุขซ่งถามว่าแล้วห้าสำนักใหญ่เป็นอย่างไรอี้หยวนบอกว่านอกจากคนที่โดนตัดนิ้วไปแล้วทุกอย่างก็ปกติดีแต่ว่าตอนนั้นพวกเขาเป็นคนบุกสำนักยุทโธปกรณ์ก่อนแถมยังท้าถี่เกินไปแล้วก็บอกว่าเขาเองก็เป็นคนของทะเลหมอกอินทนินและก็เป็นคนของสำนักยุทโธปกรณ์ด้วยข้าช่วยทั้งสองฝ่ายและไม่ช่วยทั้งสองฝ่ายดังนั้นเพื่อไม่ให้สำนักยุทโธปกรณ์โกรธเคืองทำลายความร่วมมือของเราเขาเลยให้ห้าสำนักกลับไปรักษาตัวก่อนประมุขซ่งพูดขึ้นว่าอีหยวนทำได้ดีมากไม่เสียแรงที่เขาเลือกให้เป็นคนติดต่อของเขากับสำนักยุทโธปกรณ์แล้วถามว่าไต้ซือโม่ไห่เริ่มล้อมอัศนีนิพพานแล้วหรือยังและให้กลับไปบอกเขาด้วยว่าต้องการอะไรก็ให้บอกมาได้เลยและบอกว่าการปิดตายทางเชื่อมครั้งนี้จะสำเร็จได้หรือไม่ก็ต้องอาศัยเขาแล้ว ภาพตัดไปทางด้านหลางเสียนะคะซึ่งหลางเสียกับเซ้าหยางคุยกันอยู่ค่ะหลางเสียก็ถามเซ้าหยางว่าศิษย์ที่ออกไปตามล่าสัตว์พูดส่งข่าวมาบ้างหรือไม่อย่างไรเซ้าหยางก็กล่าวขึ้นว่ายังไม่มีข่าวเลยแล้วเขาก็ถามหลางเสียอีกว่าเนี่ยอิงชิงหลานเป็นอย่างไรบ้างหลางเสียตอบว่าให้เรียกเขาว่าประมุขเถอะฉินเลี่ยน่าจะร้ายมากกว่าดีตอนนี้อินชิงหลานกับผู้อาวุโสปลุกใจให้เหล่าศิษย์ในสำนักต่อสู้กับศัตรูแม้แต่ประมุขภาคีนินสวรรค์กับวิหารปาจียังต้องยอมก้มหัวให้เห็นทีคราวนี้เขาได้เชิดหน้าชูตาแล้ว เซ้าหยางได้ยินก็กล่าวขึ้นว่าอิงชิงหรานดีใจเร็วเกินไปฉินเลี่ยแม้จะเป็นคนก่อเรื่องแต่ก็นับว่าเป็นตัวแปรไม่ว่าเจออันตรายใหญ่หลวงเขาก็รอดมาได้ทุกครั้งแม้ว่าในใจเขาเองก็อยากให้ฉินเลี่ยตายก็ตามแต่เขาก็รู้สึกได้ว่าฉินเลี่ยจะต้องกลับมา หลางเสียได้ยินก็พูดขึ้นว่าการที่เซ้าหยางมีสัญชาตญาณแบบนี้แปลว่าลึกๆแล้วก็อยากให้ฉินเลี่ยยังมีชีวิตอยู่เซ้าหยางกับฉินเลี่ยได้ถูกผูกกันไว้จนแยกไม่ออกแล้ว อี้หยวนเข้ามาหาทั้งสองคน หลางเสียทำท่าไม่พอใจบอกว่าคนใหญ่คนโตของภาคีนินสวรรค์มาแล้ว อี้หยวนได้ยินก็พูดขึ้นว่าทำไมต้องทำท่าทีไม่พอใจเขาแบบนั้นด้วย เขาเองก็แค่คนทำงานให้กับพวกเขาเท่านั้น แล้วก็ถามว่าเหลียนโหลอยู่ข้างในไหม เซ้าหยางบอกว่าไม่อยู่ แต่ว่าเหลียนโหลก็เปิดประตูออกมาทันทีค่ะ ก็ทำให้เซ้าหยางนะคะ หน้าแตกไปเลยจบตอนที่ สิบเก้า แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ ยี่สิบ ค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ